เรื่องนี้ได้มีผู้ร้องเรียนมายังแฟนเพจ Facebook ของมหาชัยเคเบิลทีวีของเรานะคะว่าถูกโจรขโมยของภายในร้านค้าค่ะแจ้งความไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าโดยทางด้านผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปยังร้านค้าของผู้ร้องทุกข์ซึ่งก็คือที่ร้านตั้งเจริญอาหารทะเลแปรรูปถนนราชบรรจบตำบลมหาชัยก็พบกับนางสาวศรีวิภาพร้อมศิลปพรนะคะหรือว่าพี่เมย์เจ้าของร้านซึ่งพี่เมย์เล่านะคะว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมาจากภาพกล้องวงจรปิดค่ะได้มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยอายุประมาณสี่สิบปีสวมหมวกกันน็อกนะคะใส่แมสรูปร่างไม่สูงค่ะได้มาเดินอยู่บริเวณหน้าร้านของตนจากนั้นก็มุ่งตรงไปยกโต๊ะสแตนเลสจำนวนหนึ่งตัวนะคะที่ตั้งอยู่หน้าร้านหนีลอยนวลค่ะซึ่งวันรุ่งขึ้นค่ะตนเองก็ไปแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรสาครแต่จนถึงวันนี้เรื่องก็ยังไม่คืบหน้าและหลังจากวันนั้นสองวันนะคะโจรรายนี้ก็มาเดินวนเวียนอยู่หน้าร้านของตนอีกเพราะว่าตนเปิดกล้องวงจรปิดดูแต่โจรก็ไม่ได้อะไรไปนะคะเพราะว่าของทุกสิ่งอย่างตนก็ล็อกโซ่ไว้หมดแล้วเพราะว่ากลัวว่าโจรจะกลับมาขโมยอีกอีกทั้งก่อนหน้านั้นค่ะที่ร้านตนก็ถูกงัดตู้หยอดเหรียญห้องน้ำแล้วก็ขโมยถังแก๊สไปแล้วนะคะส่วนโจรรายนี้ก็ไปก่อเหตุขโมยของในตลาดมหาชัยละแวกเดียวกันหลายร้านด้วยเช่นกัน
ทางนี้
เออมันมาทางเนี้ยมันมาตอนทุ่มฝ่าเนอะ
ทุ่มกว่า
ทุ่มฝ่าแล้วก็โดนหลายรอบมาก โดนห้องน้ำ โดนแก๊สโดนโต๊ะโดนเสร็จพับเดินหน้าตาเฉยเลยตอนประมาณทุ่มฝ่า แล้วพี่ก็ไปแจ้งฟาร์ม ก็ยัง เฉยๆอยู่เลยไม่คืบหน้าแล้วก็พอพี่เสร็จมันก็มาอีกพอมาอีกขโมยไม่ได้ก็ไปตรงแม่เรา แม่ละออก็โดน
อ่ะเขาโดนอะไรวะ
อันนั้นพี่ไม่รู้แต่เขาเขาบอกเขาก็โดนเหมือนกันแต่พี่ไม่ทราบว่าโดนอะไรแต่
คนเดียวกันเหรอคะ
คนเดียวกันเลยตัวเตี้ยๆเนี่ยคนนี้แหละ คนเดียวกันเลย
คิดว่าอายุประมาณเท่าไหร่จากจากมองแล้ว
พี่ว่าประมาณสี่สิบนะพี่นางนะ
สี่สิบสี่สิบนิดๆสี่สิบนิด
สี่สิบห้าสิบเนี่ย มีอายุอ่ะหนูน่าจะมีอายุ แน่นอนมีอายุแน่นอน เซ็ง เนาะตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะพี่นางเนาะอะไรก็แพงอ่ะแล้วมาโดนอย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้อใหม่ อืมซื้อใหม่
ๆลงทุนใหม่
ลงทุนใหม่อีกอะไรอีก
อยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงบ้างคะ
ทำนองเนี้ย ให้ตามให้นิดนึงอย่าว่าแต่เคสพี่นะทุกเคส ให้แบบตามให้หน่อยอย่างเงี้ยสงสารประชาชนโดนกันเยอะ ล็อก
ล่ามโซ่ทุกตัว
ล่ามโซ่แต่หลังพี่เมย์ล่ามโซ่ไปสองวันมันก็มาอีก มามาดูพอมาดูเสร็จมันไม่ได้อะไรมันก็เอากล่องไป
มาดู
อันอันอันนี้ที่ที่คนก็เห็นนะก็ไปพี่เมย์คนเข้าร้านพี่เมย์อีกแล้วนะแต่พี่เมย์ล็อกหมดเลยแล้วหม้อข้าวพี่ก็เอาไปไว้ข้างบน
ได้กล่องเบียร์กล่องเปล่า
ได้เอามันก็เอากล่องเบียร์กล่องเปล่าไป
เอา
เอา เอากล่องเอานั่นนั่นคนเดียวกัน คนเดียวกันเลย
ซึ่งพี่เมย์ขอฝากพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะช่วยจับโจรรายนี้ให้ได้ด้วย เพราะว่าไม่อยากให้ไปก่อเหตุซ้ำกับร้านอื่นอีก และก็อยากให้ร้านเนี่ยระมัดระวังเก็บสิ่งของให้มิดชิด เพื่อไม่ให้โจรมาขโมยได้ค่ะ
ระวังนะพี่นางเนาะคนเนี้ย ชัวร์เลยอะเข้าที่ไหนมั่งพี่ก็ไม่รู้แต่ให้ระวังคนเนี้ย คนนี้เลยตัวเด่นเลยอะเข้าบ่อยมากแถวนี้โดนกันเยอะตรงนี้ก็โดนโดนกันหมดเลยโดนกันเยอะ ให้ให้ระวังอะระวังคนนี้มากเลยอะ ให้ระวังสุดๆเลยอะหน้าตาเฉยเลย ทำเนียนนี่นะเหมือนแบบเหมือนเจ้าของร้านอะทำแบบกอกแก่ๆยกไปหน้าตาเฉยเลยอย่างเงี้ย เหมือนแบบ ร้านมันเองนะพี่นางเนาะ